อันดับแรกเลยนะครับก็คือ ถ้าเราเรียนไฟฟ้าเนาะเรื่องแรกที่เราจะต้องทราบเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัย นะครับนี่เป็นเรื่องแรกเลยที่เรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องทราบนะครับ สไลด์ตัวนี้เดี๋ยวผมอัพลงให้ในกลุ่มเนาะคุณก็อาจจะจดข้อมูล อื่นๆเนาะ นะครับจดข้อมูลอื่นๆลงไปใน ข้อมูลที่คุณจะเก็บข้อมูลเอาไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ผมก็จะโยนไฟล์เอาไว้ในกลุ่มให้ด้วยนะครับเนาะ ความปลอดภัยนะครับ เผื่อใครมี iPad อะไรก็จะได้เขียนได้ นะครับโยนเข้าไปในกลุ่มเนี่ยนะครับ สไลด์ขึ้นเนาะ นานิชาสไลด์ขึ้นไหมครับ โอเคครับผมเนาะก็มาดูในเรื่องของความปลอดภัยคือ ไม่ว่าคุณจะเรียนช่างไหนหรือคุณจะเรียนอยู่ในภาคคุณเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแต่ว่านี่มาดูในเรื่องของความปลอดภัยทางไฟฟ้านะครับนะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับบางคนก็อาจจะทราบแล้วนะบางคนก็อาจจะเคยได้ลองลิ้มลองกับการถูกไฟช็อตหรือว่าการถูกไฟดูดมาบ้างแล้วนะครับเนาะ ไฟฟ้ามองไม่เห็นตัวนะคุณเคยเห็นตัวไฟฟ้าไหม ผมว่าไม่มีใครเคยเห็นนะ ไม่เกี่ยวกับสไปเดอร์แมนนะไปดูสไปเดอร์แมนแล้วอิเล็กโตรลอยอยู่บนฟ้านั่นมีสายไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่นะมันเป็นหนังนะครับ นะเราไม่เคยเห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการปฏิบัติงานทางด้านไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน นะครับนะคุณเรียนเครื่องกลเนี่ยอาจจะเป็นไฟแรงดันไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องรู้เอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีงานที่เราเจอเนี่ยคือถ้ามันเป็นงาน ในรถยนต์เนี่ยมันก็จะแรงดันก็จะไม่สูงนะครับแต่ถ้าคุณออกไปสู่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับเนาะคุณก็จะเจอไฟที่มันมีค่าแรงดันที่สูงขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยมันจะนับเป็นสิ่งสำคัญเลยต่อการปฏิบัติงานเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักการป้องกันนะครับมันอาจจะเกิดอันตรายนะ อันตรายที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากความประมาทแล้วความรู้เท่าไม่ถึงการของเรานะครับ นะ ทีนี้เนี่ยเราก็ควรจะรู้วิธีการป้องกันอันตรายแล้วก็การเข้าใจการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยนะครับ คุณสมบัติของไฟฟ้าเนี่ยนะโดยทั่วไปก็จะพยายามไหล นะครับแล้วก็แทรกซึมเข้าไปหาสื่อตัวนำต่างๆนะครับ เช่นโลหะดิน น้ำ นะครับ เป็นต้น นะครับนะร่างกายเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่ถ้าเราสัมผัสแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายเรา นะครับลงสู่ดินนะครับทีนี้ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกายเราเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยนะมันก็ทำให้ได้เกิดอันตรายได้นะครับวันนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งกรณี กระแสไฟฟ้าไหลผ่านอวัยวะที่สำคัญของร่างกายเนี่ยนะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น2กรณีนะครับนะ ก็มีกรณีไฟดูดกับกรณีของกระแสไฟฟ้าไหลเกิน ไฟดูดเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว น่าจะรู้จักโดยเฉพาะคนที่เคยโดนไฟดูด แต่รู้จักดีเลยนะครับว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไงนะอย่างตัวผมเองเนี่ย ก็เคยทั้งเฟสเดียวแล้วก็3เฟสมาแล้วนะครับนะเฟสเดียวก็คือไฟโดนไฟบ้านดูดนี่แหละครับ เวลาถอดปลั๊กถอดมือเดียว ก็จะโดนดูด แทนที่จะจับก็ถอดนี่ไหมครับเอามือไปลูบไปกำไว้แล้วก็จับพอจับก็โดนเหล็กก็โดนไฟดูดนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นไฟ3เฟส นะครับก็เคยโดนนะครับเนาะ line กับ line line to line นะครับ380นะดูดโดนเข้าไปนี่หงายท้องเลยนะครับนะผมหงายท้องเลยนะครับผมโดนไปหงายท้องเลยแต่ผมโชคดีว่าคือมีคนมารับอยู่ด้านหลังพอดี นะครับก็เกิดจากความประมาทนะครับคิดว่าเนาะใช่ครับว่า คิดว่าสับแรงดันแล้ว คิดว่าไม่มีคนดู ไม่มีใครอยู่แล้วครับ คราวนี้มาดู ตัวไฟฟ้าไหลเกินก่อนนะครับไฟดูดเราน่าจะรู้จักกันในเบื้องต้น กระแสไฟฟ้าไหลเกินเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่า over current เนี่ยนะครับกระแสไฟฟ้าไหลเกินมันก็ยังแบ่งออกเป็นอีก2สภาวะ นะ ก็คือมันเป็นกระแสไฟฟ้าไหลเกินเนี่ยมันเป็นสภาวะของกระแสที่ไหล ผ่านตัวนำจนเกินพิกัด มันก็ยังแบ่งออกเป็นอีก2ลักษณะได้อีกนะครับก็เป็น overload กับ short circuit นะ เราจะคุ้นชินคำว่า short circuit หรือว่าคำว่าลัดวงจร เคยดูข่าวเนาะเวลาไฟไหม้หรือว่าอะไรเนาะเขาก็จะบอกว่าอะไรครับ สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร นะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับโหลดเกินถ้าเอาแบบง่ายๆเลยโหลดเกินก็คือการนำอุปกรณ์หลายๆตัวมาต่ออยู่จุดเดียวกัน คุณน่าจะเคยเนาะ เตารีดเสียบปลั๊ก พ่วง นะครับชาร์จแบตเสียบปลั๊กพ่วง กาต้มน้ำร้อนก็เสียบปลั๊กพ่วงนะครับเสียบปลั๊กเดียวกันเลยนะครับ ถ้ามันอยู่รวมกันมันทนไม่ไหวเนาะมันเกิดความร้อนนะครับมันก็จะเกิดการช็อตขึ้นหรือว่ากระแสไหลเกินขึ้นนะครับการลัดวงจรหรือว่าก็เรียกว่าไฟช็อตนะก็เกิดจากการชำรุดของฉนวน นะครับเนาะก็คือถ้าเป็นไฟเฟสเดียวเนี่ยมันจะมี line กับ neutral แล้วมันอยู่ติดกันนะครับ พอฉนวนเกิดมีปัญหาปั๊บมันก็ทำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บไฟก็ลุกไหม้ ถ้าบริเวณข้างๆเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่มันสามารถติดไฟปุ๊บไฟมันก็จะลุกเป็นเพลิงไหม้ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาไฟไหม้เขาก็จะวิเคราะห์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าไฟช็อตนะครับ ทีนี้ปริมาณกระแสเนี่ยที่ไหลเข้าสู่ร่างกายนะครับปริมาณกระแสที่ไหลเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ขออภัยครับก็จะมีระดับอยู่นะครับ ถ้าเป็นกระแสประมาณ2มิลลิแอมเนี่ยก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียมือสั่นกล้ามเนื้อกระตุกเล็กน้อยเกิดความหวาดกลัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟที่ดูดที่เราโดนไฟที่บ้านดูดเนี่ยเนาะกระแสก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้ากระแสเนี่ยมันมากกว่า นะครับ5ถึงเป็น5ถึง10แอมป์นะครับมิลลิแอมป์เนาะ มิลลิแอมป์นี่ก็ทำให้เราตายได้แล้วนะครับเนาะถ้าโดนเป็นแอมป์นี่ก็แย่เลยนะครับ จะมีอาการช็อกกล้ามเนื้อกระตุกแล้วเกิดอาการบาดเจ็บนะครับบางที ระบบหายใจจะล้มเหลวได้นะครับ การล้มเหลวของระบบหายใจเนี่ยนะถ้าเราหยุดหายใจไปเนี่ยนะสมองจะขาดออกซิเจนได้นะครับเราอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ นะครับ ถ้า10ถึง25เนาะระดับความเลือดแรงดันเลือดจะสูง นะครับเนาะแล้วมันก็จะเกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับก็อาจจะทำให้หมดสติได้นะครับ25ถึง30ก็คืออาจจะทำให้สมองขาดออกซิเจนนะครับ80ถึง200นะครับหัวใจจะล้มเหลว นะครับหลังเราถูกดูดเนาะหัวใจหยุดเต้นแล้วก็อาจเสียชีวิตได้นะครับ200ถึง5,000นะหัวใจล้มเหลวหลังถูกดูดเลย นะครับผิวหนังก็จะเกิด เพลิงไหม้นะครับนะหัวใจหยุดเต้นเสียชีวิตได้ถ้ามากกว่า 5,000 ก็โหร่างกายจะถูกไฟไหม้เลยนะครับนะเนื้อเยื่อตายแล้วก็เสียชีวิตได้ครับ นะกระแสไฟฟ้ามันทำได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับเนาะถ้าเราโดนในปริมาณมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟฟ้าเกิดจากการรั่วผ่านตัวเราลงสู่ดินถ้าร่างกายเราเปียกน้ำอุปกรณ์นะถ้าอุปกรณ์มันเกิดการชำรุดนะครับมันก็จะลงกาวถ้าเราไปสัมผัส นะครับกาวจะย้ายมาหาตัวเราแทนนะครับถ้าเราไปสัมผัสนะครับก็จะเกิดการรั่วไหลผ่านโครงของอุปกรณ์มา สู่ตัวเรานะครับ นี่เขาก็เป็นสูตรในการคำนวณว่าในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมีแรงดันตกค่อมนะ ร่างกายเรามีแรงดันตกค่อม นะครับก็คือตัวต้านทานในมนุษย์ นะครับแล้วเราก็มีแรงดันตกค่อมในตัวเราเองนะครับถ้าสมมุติแล้วกรณีเราถูกไฟดูดเนี่ยนะครับ ปริมาณกระแสนะปริมาณกระแสเนี่ยที่ได้รับเนี่ยก็จะประมาณ 16.25 มิลลิแอมป์ 16.25 นี่เรายังไม่ตายนะ ยังนะ 16.25 ก็คือ บริเวณที่ถูกดูดเกิดการหดตัวนะครับ ขออภัยนะครับกล้ามเนื้อนะ กล้ามเนื้อก็อาจจะถึงขั้นล้มเหลวได้หมดสตินะบางทีหมดสติแล้วก็ปฐมพยาบาลก็กลับมานะครับแต่ว่าอย่าไปโดนเลยนะครับไม่ดีนะอย่าเลยอย่าไปลองนะครับแต่ถ้าร่างกายเราเปียกชื้นเนาะ มันทำให้ค่าความต้านทานในร่างกายเราลดลงไป นะครับ จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าสู่ร่างกายเราคือ50มิลลิแอมป์50มิลลิแอมป์นี่คือ คุณสมองตายเลยนะครับ นะหายใจติดขัดกล้ามเนื้อเกร็งนะ นะครับ ถ้าร่างกายเราเปียกน้ำเราจะมีปัญหาทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเปียกชื้นไม่ควรสัมผัสอุปกรณ์ ถ้าเราไม่มีความชำนาญเราก็ไม่ควรจะไปซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับนะ ตัดไฟฟ้าก่อนลงมือซ่อมเสมอนะครับผมเคยนะ ผมไปฝึกงานผมซ่อมไฟอยู่ ปลายทางของไฟ ผมแปะป้ายประกาศผมทำทุกอย่างบอกหมดห้ามเปิดเบรกเกอร์ทุกอย่างหมดครับแต่ว่าไม่มีคนเฝ้าเพราะว่ามีคนเฝ้ามันเป็นโรงงานเกี่ยวกับโรงงานเฟอร์นิเจอร์เนาะ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ก็มีฝุ่น ไอ้ป้ายที่ติดเอาไว้เนี่ยก็หลุดพอหลุดปุ๊บแม่บ้านก็ไม่รู้เนาะแม่บ้านเขาก็ยกคัทเอาท์ผมก็อยู่ปลายทาง ผมก็กำลังเอาไขควงไขเบรกเกอร์ main เลย ช็อต โยนไขควงกระเด็นกระดอนไปหมดเลย ที่มันช็อตผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็ใช้เครื่องมือผิดวิธีผมไปใช้เครื่องมือช่างเครื่องมือช่างก็คือไขควงที่มันเป็นตูดเหล็กครับ ใช้ตอกอย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้ผิดวิธีแล้วผมก็ประมาทว่า อ่ะสับเบรกเกอร์ลงแล้วไง ใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะนี่คือความประมาทผมนะ โดนไฟโรงงานดูดไปทีนึง นะครับเนาะมือแดงเป็นวงเลยครับ วงตามเหล็กเลย นะครับนะ ต้องตัดไฟก่อนนะครับ ถอดปลั๊กเสียบ ออกเมื่อเลิกใช้นะครับ เด็กนะอันตรายนะครับนะถ้ามีเด็กในบ้านก็แปะสกอตเทปปิดไปได้เลยนะครับ นะถ้าเราเจอคนถูกไฟดูดนะพยายามหา ผ้าแห้งหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่นำกระแสไฟฟ้านะคล้องตัวเขาออกมานะครับ จัดให้มีการตรวจสอบสายไฟเราต้องตรวจสอบสายไฟนะถ้ามีสายไฟชำรุดมีเต้ารับชำรุดนะต้องทำการเปลี่ยนทันทีนะครับ อย่าถอดปลั๊กแบบนี้นะถ้าถอดปั๊บเนี่ย เดี๋ยวสายไฟขาดนะครับมันจะเกิดการช็อตเกิดการ spark ได้นะครับ เวลาเราอ่านหนังสือ ครับเราก็ไม่ควรจะเอากระดาษเนี่ยไปรวมแสง เกรงใจเพื่อนกลางห้องเนาะ เวลานอนกันนะครับเนาะนอนกันพักผ่อนกันนะเกรงใจเพื่อน รวมแสงซะอ่านหนังสือพออ่านหนังสือปั๊บลืมตัว นะครับนะความร้อนไฟก็ไหม้ นะครับนะ อันตรายนะครับ ก็ตามบอกไปแล้วเนาะเต้ารับเต้าเสียบชำรุดก็เปลี่ยนซะนะครับ ไม่ควรใช้ เต้าเสียบ นะไม่ควรใช้เต้าเสียบเต้ารับอันเดียวกัน นะครับเนาะไม่ควรนะครับไม่ควรนะ นะครับ ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ควรวางของหนักกดทับสายไฟ นะครับนะ นี่ก็อันตรายทำให้สายไฟขาดได้แล้วก็ถ้าเราเจอสายไฟที่มีขาดเราก็แจ้งการไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับ อันนี้สมัยนี้เราคงไม่ได้เล่นแล้วเนาะว่าวเนาะ นะครับคงจะไปใช้โดรนใช้อะไรแล้วนะครับนะ ไปเล่นโดรนเล่นอะไรแล้วนะครับ นะ การติดตั้งนะพวกเสาโทรทัศน์เสาวิทยุแล้วก็ไม่ควรนะครับก็ไม่ควร นะอย่าไปติดใกล้สายไฟนะครับ ก็ไม่ควรจุดไฟบริเวณเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ ใครเคยช็อตปลาไหมช็อตปลาก็ไม่ควรนะครับเนาะอย่าไปทำการช็อตปลานะครับ คราวนี้ ถ้าเราเจอคนที่โดนไฟดูดไฟช็อตนะครับอย่างที่บอกไป อันดับแรกให้ตัดไฟก่อนเลยนะครับ ตัดไฟที่จ่ายให้ก่อนนะครับแล้วก็ยกคัทเอาท์ลงนะครับจากนั้นใช้ไม้แห้งเขี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าให้พ้นจากผู้ที่ถูกไฟดูดนะครับ จากนั้นแหงนผู้ป่วยนอนหงายขึ้นนะครับแล้วก็ช้อนคอแหงนขึ้นสังเกตว่าในช่องปากมีอุปกรณ์หรืออะไรมีสิ่งอุดตันอะไรหรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่หายใจ นะครับนะหรือว่าหัวใจเขาหยุดเต้นนะครับ นะเราก็ทำการเป่าปากของผู้ป่วยนะครับ แล้วใช้มือกดที่ลิ้นปี่ลิ้นปี่ก็จะอยู่ตรงใต้ราวนมเรากดแล้วมันก็จะเด้งสู้มือครับนะ จากนั้นก็ฟังเสียงเต้นหัวใจเขากรณีถ้าหัวใจหยุดเต้นอย่างที่บอกไปก็เป่าปากแล้วก็นวดหัวใจแล้วก็รีบตามรถมาส่งโรงพยาบาลนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะให้มีสตินะครับ ให้เรามีสตินะ อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยนะครับเป็นความปลอดภัยที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า นะครับ